ลำไยไหทองคำพูดประโยคนี้กลางเวที คนดูนับพันแห่ส่งกำลังใจให้เธอ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ กลับมาอยู่ดูแลคุณผู้ชมในคลิปนี้ค่ะ แม้จะเจอดราม่าต่อเนื่องหลายวัน แต่ลำไยไหทองคำก็ยังคงเดินหน้าสร้างความสุขให้แฟนคลับไม่เปลี่ยน ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเต็มที่เหมือนเดิมค่ะท่ามกลางกระแสความห่วงใยและก็กำลังใจจากบรรดาแฟนๆ ที่คอยส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลาม เผยความรู้สึกกลางเวทีการแสดงค่ะลำไยไหทองคำได้กล่าวต่อหน้าผู้คนที่มาดูเธอนับพันว่าไม่เป็นไรนะคะ เรายิ้มยิ้ม ทุกคนเจอปัญหากันได้ ทุกปัญหามีทางออก หนูโอเค แฮปปี้ พูดนี้เรียกเสียงปรบมือและสร้างพลังบวกให้กับผู้ชมอย่างไม่น้อย นายห้างประจักษ์ชัย อัปเดตสภาพจิตใจ ได้เผยถึงสภาพจิตใจของลำไยว่าตอนนี้เธอเริ่มดีขึ้นพร้อมชมว่าน้องเข้มแข็งมากคงไม่มีน้ำตาจะไหลแล้ว และยังคงทำหน้าที่บนเวทีได้อย่างยอดเยี่ยม แฟนๆแห่ส่งกำลังใจไม่ขาดสาย แม้จะผ่านช่วงเวลาที่ลำบาก แต่ก็ยังคงยิ้มได้อยู่ค่ะสาวลำไย และมอบความสุขให้แฟนๆเช่นเคย แฟนๆเพลงเองก็ยังคงให้การสนับสนุนแล้วก็ส่งกำลังใจให้เธอต่อไปค่ะ